วันนี้กินแค่นี้พอจ้ะ ชะอมลวกกับผักปังแล้วก็ผัดปลากระป๋องพี่น้อง ปลากระป๋องผัด ผัดปลากระป๋อง ใส่พริกสดได้ 3 เม็ดนี่ แค่นี้ก็แซ่บได้แล้วจ้า ผักยอดอวบๆ ดูผักปัง น้ำลายไหล มากินข้าวนำกันเลยจ้ะ วันนี้กินผัก เมนูง่ายๆ แต่อร่อยนะจ๊ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันในผัดปลากระป๋อง ผัดปลากระป๋องนะจ๊ะ กับผักปังลวกดอก ยอดงามงามพี่น้อง ผักชะอมลวกด้วยจ้ะ กินแค่นี้แหละวันนี้นะ เราจะกินผักนะคะ ลดหุ่นนะพี่น้อง ข้าวสวย ข้าวสวยร้อนๆ อือหือ ช้อนติดข้าวค่ะทุกคน มาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เมนูเปลืองข้าวเลยนี่ แซ่บ เข้ากันครับ ผัด ใส่น้ำมัน ใส่พริก กระเทียมหอมๆ จ่วยๆ ผักถั่วก็มีนะ อยู่ในตู้เย็น ออกบ่ทัน หิวหลาย เหนียวเหมือนกัน โอ้ย ทำพิซซ่า พิซซ่า บ๊ายบาย มาป๊อบมาแป๊บพี่น้อง แซ่บๆ